มาดูเรื่องของกระแสความนิยมกีฬาที่เป็นหนึ่งในกีฬาที่วัยรุ่นชอบเล่น
ค่ะ
สเก็ตบอร์ดทั้งสองท่านไม่ทราบว่าเคยเล่นหรือเปล่า
ไม่เคยเราไม่กล้าเนาะเราไม่
ไม่เคยเลยค่ะ ค่ะ
ดูหวาดเสียว
กล้าแต่เราเห็นแล้ว เราเห็นแล้วชอบ
เราก็เห็นนะคะ เชื่อไหมคุณผู้ชมวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา เขามีเรียกวันนะคะว่าเป็นวันสเก็ตบอร์ดโลกด้วย
โอ้
ทีนี้ภารกิจมีอะไรสำคัญในวันนี้ไปติดตามกับรายงานพิเศษนี้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคอสเก็ตบอร์ด 21 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันพิเศษของพวกเขา เป็นวันที่จะได้รวมตัวกันแสดงออกและสนุกสนานกับกีฬาที่พวกเขาชื่นชอบ สำหรับบ้านเรา การเปิดพื้นที่ให้กับกลุ่มคนที่เล่นสเก็ตบอร์ดยังมีไม่มากนัก ค่านิยมในสังคมไทยยังมองกีฬาประเภทนี้ในแง่ลบมากกว่าบวก
เริ่มมาจากเราแรกคือเราเล่นด้วยกัน
น้องๆกลุ่มนี้รวมตัวกันเล่นสเก็ตบอร์ดในชื่อกลุ่มพระราม 3 พวกเขาอยากให้มีการเพิ่มพื้นที่สำหรับการเล่นกีฬาชนิดนี้มากกว่าที่เป็นอยู่
อยากที่พื้นที่มากขึ้นนะครับที่ให้เด็กมาเล่นนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้รบกวนอะไรมากมายเราเล่นก็มีเวลาของเราเราก็ไม่ได้รบกวนใครพื้นที่มันมีน้อยตอนนี้ครับน้อยมากๆ
แม้การเล่นสเก็ตบอร์ดดูเหมือนจะเป็นกีฬาของเด็กผู้ชาย แต่น้องๆกลุ่มนี้กลับเห็นว่าผู้หญิงก็เล่นได้ ถ้ามีความชื่นชอบและฝึกฝนอย่างจริงจัง
ก็สักพักแล้วอะค่ะ ค่ะ ก็มีคนมาชวนด้วยแล้วก็อยากเล่นเองด้วย
ก็สนุกดีอะค่ะไม่ได้เล่นพอเล่นแล้วจะรู้ว่ามันไม่ได้แค่แบบคนอื่นว่ามองว่ามันเท่แต่ว่ามันสนุกจริงๆ
เหมือนกับเราได้รู้จักเพื่อนใหม่ด้วยใช่เหมือนเนี่ยไม่เคยรู้จักอยู่ก็อยู่คนละโรงเรียนกันพอมาเล่นด้วยกันก็ได้รู้จักกัน
ก็เล่นไปเรื่อยๆอะค่ะ เล่นแบบด้วยความอยากเล่นแล้วก็สนุกด้วยอย่างมันก็พัฒนาไปเองค่ะ
สำหรับอุดมศักดิ์หฤษฎี วันนี้เขาพาลูกชายวัย 8 ขวบ มาเล่นสเก็ตบอร์ดด้วย
อยากจะให้เขามีทักษะเกี่ยวเรื่องการทรงตัวคือผมเองผมพาเขาไปดูก่อน พาไปดูว่าเฮ้ยสนใจไหมสเก็ตบอร์ดเนี่ย มันดีจริงมันได้เหงื่อมันได้แรง นะครับแต่คราวนี้เราต้อง safe ด้วยเพราะมันมีโอกาสพลาด
18 ปีในการเล่นกีฬาสเก็ตบอร์ด ณรงค์ตันพงศ์เคยแข่งติดอันดับต้นๆของประเทศ เคยขึ้นปกนิตยสารสเก็ตบอร์ดของต่างประเทศ ทุกวันนี้ณรงค์เป็นผู้หนึ่งที่หวังให้สเก็ตบอร์ดเป็นกีฬาที่แพร่หลาย และมีที่มีทางของมันที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
วันสเก็ตบอร์ดโลกมันมาจากที่ว่าต่างประเทศอย่างเช่นที่อเมริกาเขาบอกว่าไปทุกที่เขาบอกว่า no skateboard no skateboarding no skateboarding ก็มีคนเขาเอาตัว G ไปแปะก็เป็น go skateboarding แต่ก่อนคือไปที่ไหนเขาก็ไล่อย่างผมเนี่ยเล่นมาผมก็โดนไล่มาทุกที่แบบจากที่ที่ผมเล่นจนว่าพอเริ่มโตขึ้นแล้วคือว่าเริ่มแบบมันก็เริ่มมีการยอมรับมากขึ้นสมัยก่อนก็คือเนี่ย มันไม่มีอะไรต่างที่ผมเล่นกับพื้นตามข้างถนนตามที่ว่างๆกับเดี๋ยวนี้มันมีสนามให้เล่นมีอะไรให้เล่นแล้วคือว่าแต่ก่อนผมไม่มีคนสอนผมก็เปิด magazine เก่าๆเอาดูแต่เดี๋ยวนี้มีเพื่อนมีรุ่นพี่คอยสอนก็เร็วเป็นเร็วขึ้น
จิราเมธจารุนันท์กุลสิริ ช่างภาพสเก็ตบอร์ด เล่าว่าใน 10 ปีที่ได้ตามถ่ายนักสเก็ตบอร์ดมาทั่วประเทศ เขาเห็นความนิยมที่เพิ่มขึ้นของกีฬาประเภทนี้
เหมือนเราได้ทำงานได้ถ่ายเบื้องหลังให้น้องๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่ค่อยเจอ ผมเห็นเด็กต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะ มีคนเล่นน้อย ไปนานๆจะเจอคนสองคน แต่เดี๋ยวนี้แบบรู้สึกว่า เด็กสเก็ต ที่มาเล่นเนี่ยเยอะขึ้น ถ้าคนที่เขาไม่ได้เล่นเนี่ยเขาจะมองว่า โหแบบ เหมือนเป็นพวกแก๊งแบบเหมือนแฟชั่นเล่นสเก็ตไปวันๆไร้สาระสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันอาจจะทำให้ดูเหมือนว่าเฮ้ยพวกนี้มันก็แค่แบบเด็กที่เลียนแบบ ต่างชาติต่างประเทศคือแบบเอาวัฒนธรรมเขามาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าทุกคน ที่เล่นสเก็ตอ่ะเขารู้ตัวเขาดีอยู่แล้วว่าเขากำลังทำอะไร ผมเชื่อว่าเด็กสเก็ตที่มาเล่นสเก็ตทุกวันนี้ เขามีความสุขกับมันนะครับ
รุ่งโรจน์ รงคพรรณถ่ายภาพ กุลพัฒน์ จันทร์ไกรลาสรายงาน
เป็นยังไงล่ะ ก็เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ของวัยรุ่นได้ฝึกทักษะการทรงตัวด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วก็มีคุณพ่อเมื่อสักครู่นี้ที่พาลูกไม่กี่ขวบเอง
โอ้
มาเล่น
นะฝึกความแข็งแกร่งอดทนนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันนะคะ ช่วงหน้าข่าวต่างประเทศ เราจะไปดูภารกิจแรกของประธานา